เพื่อ
คอนเทนต์ไง
คอนเทนต์คอนเทนต์เอาหัวตีขวดเอง
เอาหัวตีขวดอะไรเอาหัวตีหัว
เอาหัวตี เอาขวดตีหัวตัวเอง ของป้าเปล่ากูไม่เชื่อลองตีหัวดิ
โอ้ยเจ็บจริงไอ้เหี้ย
ไป แบงค์มา กัดกัดกูให้
วินการเดียนเรดิโอซ่าพิว
ต้องยิงกันแน่อันเดียวพอ ขอแม่นๆปลุกทุกคน
สวัสดีครับพี่น้อง เออ อิ่มอิ่มยิบหายเลย สุขสันต์
วิงการเดียมเลย
เจอพวกอื่น อาติกู โทษโทษ เจ๊ไม่เหมือนโจรไปปล้นร้านแล้วแม่งปืนหล่นนะสุขสันต์วันปีใหม่แล้วกัน
กินเฮียอะไรล่ะ พี่เชษพี่เชษ พี่เชษ
สุขสันต์วันปีใหม่อีกรอบเดี๋ยวรอไอ้ปากหมามาโอ้มึงใกล้ไอ้เหี้ย
ทำอะไรอยู่นี่
กำลังกินเบียร์กินเหล้า
อย่าพูดว่ากินเหล้า
เดี๋ยวเที่ยงคืน
ให้เรียกว่ากินน้ำ
กินน้ำบุ
เกินแร่สุขภาพ
แคกมวย
เออไอ้เหี้ยกินน้ำเก๊กฮวยอร่อยไหม
อร่อย
กูรู้กูรู้กูเห็นกูเห็นไปไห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 น
กลับบ้าน
ไม่เชื่อ
มักเป็นพี่สาวเหรอ
ทำอะไรนะทำอะไรทำอะไร
เพลงโคตรมันเลย
มันยังไงวะ
โคตรอิ่มเลย
อิ่มได้ไงวะ
กินไปสิบห้ากิโลแล้วนะ
ไม่เชื่อมึงลองกินให้กูดูดิ
แต่กูวิ่งไปสิบห้ากิโลแล้วกินโชว์
เกิดอะไรขึ้นครับเกิดอะไรขึ้นแล้วเกิดอะไรขึ้นครับ
เขากำลังจะจุดประทัดหนึ่งพันนัด
กูไม่เชื่อ ก๊อตลองดูแขวนแขวนคอมึงกูเตรียมหนีแล้วนะ ขึ้นแล้ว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 
ไอ้เหี้ยมึงจะดึงป้ามึงปีใหม่ทั้งที ไอ้บีไอ้บีอย่าเพิ่งจุด
เบเบ้จะแล้ว
บีบีบีแล้ว
เบจะแล้วจะแล้ว
ไอ้เหี้ย
โอ้โอ้โดนคอโอ้ โอ้โดนคอ
โอ้ยหยอกไม่ฟังดิ
เป็นไงบ้างรู้สึก
แต่ดีสัตว์ตกใจหมด
เดี๋ยวมึงตีนะมึงตีนะ
โยนมาโยนมา ขยับทำแม่
ไม่ได้เจอกันนานแล้วครับผม
ใครวะ
ไอ้หวยเจตับตมครับ
ไม่เชื่อ รู้สึกไงบ้างครับ
หัวดาว
นี่แหละ ไม่รอกู
รอมึงก็พอดีอ่ะเจ๊
น้อยใจ
น้อยใจพวกกูนี่รอมึงมึงก็เข้าใจกูรอมึงมาอยู่
รู้ไหมกูรอจนกูอิ่มอ่ะ
เออขนาดไหนบ้าเปล่าวะไอ้เหี้ยแม่ตกใจ
เราก็ปี้ทุกที่นั่นแหละนะ
แล้ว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 วิ่งวิ่ง วิ่ง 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 วิ่ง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  ยังวิ่งเหรอได้เหี้ยไอ้จัด โอ้ยไอ้เหี้ย โอ้ไอ้เหี้ยเฮ้ย ปิงโอ้ โอ้ย ยังไงก็ได้ไม่หันมาหางพี่ก็พอ เฮ้ยเฮียไป ไปโอ้ยโอ้ยโอ้ยหัวโก ไฟไหม้ ไป ออกมากูสู้ ออกมา มา มากูไปแล้ว โอ้ยเฮีย พอแล้วแฮร์รี่พอตเตอร์ โอ้ยแฮร์รี่พอตเตอร์เขาหัว ก็ไม่ใช่มึงคนเดียวที่โดนเขาหัวกูเต็มเลยสองสามนัดอ่ะไหนอยู่ดีกูโดนได้วะ
เดี๋ยวกูทำเสียงให้
เออเนี่ยฐาน เออเอาไปตั้งตรงกลาง
โง่
ยก โอ้ยกไม่ได้ว่ะ
ว้าว
คุณลุม
อ่าเนี่ย ก่อน
ขอให้พบแต่ความสุขความเจริญ
ขอให้ก๊อตโดนเย็ดตูด
ขอให้ก๊อตโดนเย็ดอะไร
มัน
กี้เฮียของมึง
หนีไปไหนหมด
ไม่ได้ไอ้เหี้ย
ไม่ไม่
โอ้ ลอยแท้ ป้า ไม่ไปปักป้าป้าโอ้ไอ้เหี้ยแม่งเจาะลึกเกินแม่งไม่ขึ้น
ไม่ร้อนจังวะ
ไฟเดี๋ยวกูจด ไอ้เหี้ยตกใจ
นี่นี่มึงอย่าไปนี่อย่าไปนี่
เออทีนี้เรามึงถนัดก็เดิมไม่จัด
ใช่แล้วก็ขวดลม
ว้าว
โอ้ยขอให้มึงมีแต่ความสุขความเจริญ
เอาละ ไป ไป เอ้ยมันต้องเป็นอย่างนี้ มันต้องเป็นอย่างนี้ โอ้ยเหี้ยเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
รู้สึกแบบเผามือตัวเอง
ไม่ถึงสิบเก้าไอ้เหี้ยระเบิด
เปล่า ใจเย็นใจเย็น มึงเมาอ่ะ
เฮ้ยเลยหนึ่งนาทีแล้วเว้ย ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเลยหนึ่งนาทีแล้ว
เอาเหี้ยปั๊มหลับ ปั๊มปั๊มปั๊ม
อะไรมาขึ้นมาทุกคนขึ้นมา ผมขออวยพรให้ทุกท่านมีแต่ความสุขและก็ขอให้ทุกท่านพบแต่สิ่งดีๆและขอให้ ลูกค้าของร้านอะไรแล้ว ขึ้นรถกลับแดน
ไป
มึงดูสภาพเพื่อนมึงก่อน
ล้ม
น้องอายุแปดสิบ แปดสิบแปดสิบพ่อมึงไง
ก็ก็
เอา go
อย่าร้องแหละเพื่อน
เอาไอ้เหี้ย
อย่าร้องอย่าเดี๋ยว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 ร้อง อย่า
ไม่ร้องไม่ร้อง
บรรลุถึงอภิลักขิตสมัยขึ้นปีใหม่
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่า
งานสอนเลยสัตว์
ใจเย็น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  ใจเย็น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 
มึงรักพวกกูไหม
ใจเย็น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 
มันมันมัน
ใจเย็นใจเย็น
ไอ้เหี้ย
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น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 
ล็อกไอ้แน่น
ใจเย็นเย็นใจเย็น ไอ้จัดหยุดหยุดหยุดใจเย็นใจเย็น จับตาจับตา จับตาจับตาไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องเออ